วันนี้ทีมงานโฟทีเดินทางมาถึงกำแพงเพชรนะครับแล้วก็เรามาดูแปลงมันสำปะหลังผู้ประสบผลสําเร็จจากการใช้ปิดพัน์ตัวนี้ครับโฟทีี่สวัสดีครับครับสวัสดีครับแนะนําตัวกับท่านผู้ชมนะครับครับสวัสดีครับผมปตอออนคำบุญคุณบ้านหัวยางตำบลหนองข้าอำเภอไทรงามกำแพงเพชรครับเพิ่งใช้โฟทีหรือใช้มานานแค่ไหนแล้วครับ ไปมานานสองปีกับข้าปีที่สานะครับแล้วพี่มาพบหรือรู้จักโปรตีได้ไงครับรู้จักทางเพจครับว้าวพอดีปีนั้นข้าวทำข้าวด้วยทำข้าวด้วยปีนั้นข้าวเป็นหลอดหอมเยอะปีนั้นข้าวเป็นหลอดหอมบัวลงครับจากที่ว่าจะไถทิ้งแล้วก oh. ็ตัวนี้มาฉีดก็ได้เพิ่มมาอีกไลน์นึงก็เกือบเยน็นเหมือนกันจากที่ข้างเพื่อนเพื่อนบ้านทิง้งกันหมดแล้ว หลังจากนาข้าวพี่ใช้แล้วประทับใจพี่ก็เลยเอามาฉีดที่มันสังมันประหลังเห็นไหมครับ,รบท่านผู้ชม <S <S ปลูกกี่ไร่นะครับ27ไร่ครับมันของที่พี่ปลูกเนี่ยในอดีตเมื่อก่อนเนี่ยผลผลิตเป็นยังไงบ้างครับก็ไร่ละ4ตันไม่เกิน5ตันครับอให้ปุ๋ยเยอะไหมสมัยก่อน,นก่อนสมัยก่อนใช้เยอะครับเมื่อก่อนหนึ่งก็สองไร่ปลูกมันครั้งหนึ่งนี่หวานกี่รอบ ก็สว่านลงพื้นทรั้งหนึ่งแล้วก็ามาอีกสเดือนครั้งหนึ่งครับหลูก2ไล่หว่านสองครั้งก็คูณ2ไป 2> ครับนะครับสมมุติถ้าอะไยี่สิบไร่ไก็ครั้งหนึ่งก็ตกประมาณสิบกว่าลูกสองครั้งก็3าสิบกว่าลูกอันนั้นคือในอดีตนะครับ,รบแต่ผลผลิตก็ยังได้แค่4ตัน5ตันเท่าเดิมพี่ฉีดครั้งแรกเนี่ยความประทับใจของการใช้พี่เล่าให้ผู้ฟังทางบ้านชมนิดนึงครับก็ฉีดครั้งแรกก็ เจ็ดวันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงเป็นจากใบที่มันซีดก็กลับมาเขียว <Wow. S 2> เวลาอีกสิบห้าวันสีซ้ำอีกทีหนึง่งผมสีซ้ำอีกทีนึงก็วันนี้ก็ใบเข,เขียวเข้มอย่างที่เห็นข้างหลังเลยครับแล้วพี่ฉียังไงฮะเดือนละกี่ครั้งหรือกี่วันครั้งตอนอแรกๆก็สิบห้าวันครั้งไปเรื่อยๆก็ยี่สิบวันครั้งนึงอะไรยเงี้ยอ๋อทั้งหมดในหนึ่งฤดูการปลูกเนี่ยพี่ฉีดประมาณกี่ครั้งพอจําได้ไหมครับประมาณสี่ห้าครั้งก็ถือว่าไม่เยอะนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าทราบข่าวว่าพี่รถปุ๋ยเคยมีลงไปเยอะเลยลดเยอะนะครับจากสองไล่ยต่อลูกก็จะเป็นสี่ไล่ยต่อลูกหรือสามไล่ยต่อลูก,กนะครับตอนนี้เพราะว่าใบมันเขียวดีแล้วครับแล้วไฮไลท์อะครับตอนที่พี่ขุดมันสำปหลังเนี่ยมันมันมันเกิดความตื่นเต้นอะไรขึ้นครับทางคนมาขุดเขาเล่ากันปากๆขาปากว่ามันของอปตอขุดแล้วได้เงินเยอะดีเพลินดีรวมกับ เป็นคุ้มค่าแรงหน่อยก็คือขุดแล้วได้เงินเยอะดีคือ,อยังไงฮะได้เพิ่มตันเยอะเขาขุดกันเป็นตันก<อ>็ได้หมาเป็นตันนะครับเป็นตันครับถ้ายิ่งจํานวนตันเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งได้ค่าจ้างขุดมาก<บ>ขึ้นเท่านั้น<บ>แล้ววันนั้นค่าเฉลี่ยของคุณพี่เนี่ย<บ>เมื่อคิดเป็นจํานวนตันต่อไร่เนี่ยดีดกลับมาแล้วมันได้ประมาณเท่าไหร,ร่ก็ตอนนี้ก็เริ่มใช้มาก็ไม่ตม่ำกว่าเจ็ดตันค่าเฉลี่ยทั้งหมดนะครับกับสี่ตันห้าตันก็ขึ้นมาอีก ามตันอันนี้คือสูงสุดแล้วใช่ไหมเจ็ดตันเจ็ดตันสูงสุดก็ก็เกือบหนึ่งเท่าตัวนะพี่ครับเกือบหนึ่งเท่าตัวแล้วครับพี่มีอะไรฝากบอกเกษตรกรทางบ้านบ้างครับครับเกษตรกรทางบ้านนะครับถ้าปลูกมันอยากให้คุณภาพได้สูงสูงดีแป้งเปอร์เซ็นแป้งเยอะๆต้องใช้โฟทีครับต้องใช้โฟทีเท่านั้นนะครับประหยัดเงินด้วยแล้วก็ ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อร่างกายด้วยครับรับรองเลยว่าผลผลิตเพิ่มขึ้นแน่นอนร้อเปอร์เซนต์ะครับขอบคุณครับวันนี้ทีมงานโฟคงลากันไปเท่านี้นะครับแล้วโอกาสหน้าไปที่ไหนเราจะพบกันใหม่สวัสดีครับ เฮ็ดจังใดคือเป็นจังสีเฮ็ดเบิดปีก็บีอมียังโอ้ยเป็นตาสังบอมีตังมิดซีลีเฮ็ดนาก็บอมีกำไรสิเฮ็ดไผก็ตะพึดตะพื้น